อ๋อ มานีมานะ มานีเจอผีอยู่ที่ต้นตาลจำกันได้หรือเปล่าวันนี้ทุกคนผมอยู่กับผมจิมสุริยะวัยรุ่นยุค 90 เท่านั้นจะเข้าใจ บอกกันก่อนเลยนะครับว่าน้องๆที่เกิดปัจจุบันเนี้ยที่เคยคอมเมนต์ว่าแบบคลิปที่แล้วผมเข้าใจหมดเลยครับถึงผมไม่ได้เกิดยุค 90 ผมก็เข้าใจ คลิปนี้ได้งงกันไปไก่ตาแตกแน่นอนขอเชิญนะครับสำหรับใครที่อายุเยอะแล้วควรจะรู้ตัวได้แล้วนะครับคุณเกิด 90 และของพวกนี้หรือเปล่าที่คุณเคยผ่านมันมาดูเข้าใจปั๊บผมจะพูดแบบเป็นกลางๆนะครับเพราะบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจจริงๆสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ปัจจุบันคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นกระเป๋า iPad Notebook หรืออะไรหรือเปล่าไม่ใช่ครับมันคือกระเป๋าเรียนนี่คือกระเป๋ายี่ห้อจาขอบซึ่งมันเป็นยุคโบราณผมเป็นยุคปลายแล้วนะปลาย 90 นะทุกคนผมไม่ได้แก่ขนาดนั้นแต่ผมเคยเห็นเพื่อนมาโรงเรียนแล้วแบบเท่มากแต่สุดท้ายครับผมด้วยความหนักแน่นของกระเป๋าไทยที่ว่าต้องแบกกันหนักอึ้งจนหลังแทบหักมันต้องเปลี่ยนเป็นกระเป๋าสะพายใช่ครับแค่นี้ไม่สามารถใส่วิชา8วิชาได้เพราะงั้นนะครับผมกระเป๋าแค่นี้ไม่พอเขาเลยเปลี่ยน รองเท้าขาดลุ่ยแบบมีสไตล์ผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังใช้กันอยู่หรือเปล่าแต่ต้องเป็นยี่ห้อนันยางเท่านั้นนะครับไม่ได้ค่าโฆษณาสิ่งที่จะทำให้เฟียวฟาวที่สุดคือเอาไปใส่ไฮเตอร์ให้สีมันหลุดเลยหลังจากนั้นมีรอยขาดบ้างนิ้วก้อยนิ้วโป้งโผล่บ้างใส่เตะบอลใส่อะไรเท่เหลือขอบขอบดำๆข้างบนเท่ <laughs> อยู่มานานมากนะนันยางทุกวันนี้ก็ยังอยู่ใช่ไหมรองเท้าบาทาเมื่อก่อนผมเรียกบาจาไม่รู้ว่ายี่ห้อเดียวกับบาจาหรือเปล่าบาทากับบาจามันคล้ายๆกันไหมแล้วก็จะมียี่ห้อของป๊อปทีนใส่แล้วปิ๊งสวมแล้วป๊อปอะไรประมาณนี้เคยไปขโมยของเพื่อนผู้หญิงมาใส่อยู่ก็แบบว่าแอบชอบเขาก็เลยหาทางกวนเขาแล้วสุดท้ายเขาด่าเพราะว่ารองเท้าเขาแหกตีนเราได้แบบเท้าเขามีอยู่แค่นี้ตีนเราเนี่ยอื้อใหญ่ <laughs> รองเท้าแบบเปิด แบบมีตีนตะขาบปัจจุบันนี้ก็ยังมีนะครับแต่สมัยนั้นต้องเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้นครับสกอร์เท่มากรองเท้าหานี่แม่งใส่แล้วมีกลิ่นเหม็นทุกคนเหม็นชื้นมากปัจจุบันใครใส่แบบนี้อยู่ฝากคอมเมนต์มาทีแล้วยังใส่กันอยู่อีกเหรอต้องไปใส่แฟชั่นเกาหลีก็ได้แล้วช้างดาวเกาหลี <laughs> ถ้าถามพี่ว่าพี่ใช้อะไรพี่ยังใช้ช้างดาวครับทุกคนคงเคยได้ยินโฆษณาถุงเท้ายี่ห้อหนึ่งครับเก็บพ่อเลือใส่คาซันไม่รู้ปัจจุบันนี้เขายังอยู่หรือเปล่าแต่ว่าสมัยพี่ประมาณป.1 อะครับพี่ได้ยินโฆษณานี้บ่อยมากจนมาติดหูอะถุงเท้าคาสันซึ่งราคาสมัยก่อนซื้อไม่ได้ไงไม่รู้เนาะถุงเท้าราคา35 บาทต่อคู่40 บาทต่อคู่แม่งแพงมากนะปัจจุบันนี้10 บาท15 บาท5คู่100สินค้ารับตรงจากโรงงานเนี่ยพี่ใส่ได้หมดกระเป๋ารูปทรงแบบนี้ครับแล้วก็มียี่ห้อ outdoor ด้วยนะทุกคนอ๋ออันนี้พี่สารภาพตามตรงว่าพี่เป็นเด็กทุนแต่แถวบ้านพี่ก็จะมีการแจกกระเป๋าพี่เลยไม่ค่อยได้ใช้กระเป๋าแปลกๆแต่น่าจะเห็นตามคนที่ไปเรียนพิเศษปะกระเป๋า outdoor อะไรพวกนี้นะ สมัยก่อนก็ถือเป็นการบอกฐานะด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ๋อกระเป๋าประจำโรงเรียนไงน่าจะเป็นประมาณนี้แหละทรงประมาณนี้หารายได้เข้าโรงเรียน พี่ก็แก่เหมือนกันนะครับเนี่ยโนเกีย3310ใช่ครับอันนี้คือของจริงทุกคนตกใส่อุกาบาตอุกาบาตแตกอีกทีนึงร่วงลงมาใส่โลกโลกระเบิดมันอดทนแล้วมันก็แข็งแรงมากเกมข้างในนี่สนุกเกมงูตะลุยอวกาศเกมอะไรอีกวะผมจำได้แค่2เกมนะแล้วเหมือนจะมีเกมตีกอล์ฟด้วยมั้งอะไรประมาณเนี้ยโทรศัพท์เครื่องแรกผมครับโนเกีย3310แก่ไหม อันนี้ผมว่ายังมีคนเกิดทันอยู่เพราะหลังๆเข้ามาเล่นเป็นมีมใช่ไหมแต่สิ่งที่เราจะเกิดไม่ทันจริงๆคือเพจเจอร์ครับเป็นเพจเจอร์รูปร่างแปลกๆและโทรศัพท์อีกมากมายที่คุณผ่านหน้าผ่านตากันมาใช่ไหมผมไม่เคยผ่านอะไรมาเลยเพราะผมไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> ปัจจุบันพี่ก็คิดว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นอ่ะก็เลยไม่ต้องซื้ออะไรขนาดนั้นมั้งทันกันไหมครับยอมรับได้นะครับว่าตัวเองมีอายุเยอะแล้ว20ขึ้นแล้วนะ25แล้วนะถ้านับกันจริงๆเป็นเลข90อายุเป็นเพียงตัวเลขใช่ไหมล่ะเข้าข้างตัวเองอะทามากอจิอู้มันมีจิด้วยเหรอผมเรียกแต่ทามากอตอย่างเดียวอ๋อมันเป็นชื่อญี่ปุ่นเนาะด้านบนต้องเป็นยี่ห้อทามากอจิของจริงด้วยผมไม่รู้ว่าตอนที่ผมเล่นนี่เป็นของจริงหรือเปล่าแต่ว่านี่คือสัตว์เลี้ยงที่สุดแสนว่าง่ายตายก็แค่ถ่านหมดผมไม่เคยเลี้ยงมันจนตายนะครับเพราะว่าถ่านหมดก่อนตลอดส่วนใหญ่ก็หาซื้อถ่านยากแถวบ้านน่าจะย้อนวัยกันไปได้หลายคนเพราะว่าสมัยนั้นฮิตจริงเหมือนเลี้ยงโปเกมอนเลยอันนี้สุดยอดทุกคนเห็นเครื่องแบบนี้มีตลับแบบนี้เล่นได้จบในตัวเองสุดยอดนะครับเครื่องเกมบอยแอดวานซ์อันนี้แอดวานซ์หรือเปล่าผมเคยมีพี่คนนึงให้มาอันนี้เล่าส่วนตัวให้ฟังนะเก่ามากต้องเป่าแผ่นแบบเนี้ย เมื่อก่อนอ่ะแบ่งเพื่อนเล่นตาละ1 บาทมาริโอเกมแฟมิคอมเกมตลับผมไม่ทันเครื่องแบบนี้เลยนะครับไม่เคยสังเกตเครื่องแบบนี้เลยไม่มีตังค์มีแต่เครื่องจีนน่ะที่ว่าใส่ตลับได้เหมือนกันเขาแกะโค้ดไปเรียบร้อยแล้วแต่จอยแบบนี้ไม่เคยสัมผัสเลยอ่ะสัมผัสเหมือนจอย Play 1ไปแล้วก็ยังไม่แก่ครับสำหรับใครที่รู้ใครที่เคยเล่นฝากคอมเมนต์หน่อยปัจจุบันยังเล่นกันอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าอันนี้แม่งเจ๋งจริงน่าไปทำคอนเทนต์ลงไลฟ์ Facebook เนาะว่าคนชอบดูคลิปเก่าๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมชอบดู Sound About อ๋อ มันเรียกว่า Sound About เหรอ ผมเรียกมันว่า Sambal นะครับ สมัย iPod จะไม่เกิด iPod นี่เปลี่ยนวงการโลกเลยนะทุกคน แต่อันนี้นี่เข้ามาแล้วเราสามารถใส่แผ่นเทป ใส่เพลง ใส่หู แล้วก็ฟังแบบเท่ๆ อัดเสียงได้หรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจ ไม่ทันว่ะ นี่เขาเขียนแนบมาด้วยไง ผมเลยพอรู้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะนั่งงงเป็นไก่ตาแตก กระเป๋าซาริโอ ซาริโอคือไอตัวพวกนี้เหรอ เคยได้ยินชื่อนะครับ แต่ว่าซาริโอก็คือแก๊งๆพวกคิตตี้ พวกกบ พวกอะไรพวกนี้ โคตรเก่า ไม่เคยใช้นะ เคยใช้แต่กระเป๋ารูปเคโอติกอะไรอย่างเงี้ยเคย <laughs> รถแข่งครับผมแมกนัมทามิยาปะถ้าเกิดยุค 90 จริงๆเขาบอกต้องเคยโมตัวมอเตอร์ให้ล้อมันหมุนไวขึ้น แล้วจะวิ่งแซงทุกคนอู้เคยซื้อมาเหมือนกันแต่ไม่เคยโมมอเตอร์ครับแป๊บเดียวก็พังแล้วจะมีคลัตช์เกียร์อีกนะครับผมทันรุ่นคลัตช์เกียร์ผมไม่ทันอันนี้นะอุ้ยเราก็ไม่แก่นี่นะใครทันบ้างนะไม่เกี่ยวกับเราแล้วล่ะนี่คือสนามแข่งแบบจริงจังส่วนนี้คือทีมปรับแต่งรถโอเคโอ้โหหลังจากแต่งแล้วอ๋อมีสติกเกอร์ตัวละครการ์ตูนอะไรไปใส่เนาะเท่ว่ะจักรยาน BMX อันนี้ย้อนกลับไปนึกถึงเกม GTA เลยนะครับ GTA ภาค San Andreas ทำให้ผมรู้จัก BMX ก่อนหน้านี้ไม่รู้เลยเพราะแถวบ้านทุกคนนึกภาพออกปะเป็นบ้านป่าไม่มีใครมาเล่นจักรยานแบบนี้นะครับมีก็แค่จักรยานตาจระเข้โอ้โห เชี่ยโอ้ยพอพูดปุ๊บแล้วมันสะท้อนจี๊ดไปในใจจักรยานตาจระเข้แม่งเก่ามากนะผมยังเห็นคุณตาคุณปู่ปั่นและปัจจุบันนี้น่าจะแพงนะครับบัตรโทรศัพท์อะไรวะเนี่ยผมเริ่มเข้าไม่ถึงแล้วผมไม่ใช่วัยรุ่นยุค 90 ตัวจริงบัตรรัตนโกสินทร์เลยอะบัตรกดโทรศัพท์ใช้เสียบตู้โทรศัพท์ได้อ๋องงหรือยังครับแสดงว่าพี่รุ่นเดียวกับน้องๆนะพี่ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน บัตรเสือกโอเคเคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรวะทุกคนบัตรเสือกใครเข้าใจอธิบายให้ผมฟังหน่อยนะครับผมรู้ว่าพี่ๆไม่ค่อยได้คอมเมนต์นะครับแต่ผมอยากเข้าใจจริงๆว่าบัตรเสือกคืออะไรหรือใครมีความรู้เนี่ยฝากบอกนะบัตรเสือกบัตรจีบบัตรห้ามจีบบัตรห้ามเสือกมันคืออะไรครับการ์ดกากเพชรเอามาขายแบบ1บาท3บาท5บาทอันนี้ผมไม่ทันว่ะถ้าเป็นสมุดสติกเกอร์อะไรเงี้ยพอได้แต่ว่าการ์ดกากเพชรน่าจะเป็นแบบพวกการ์ดอวยพรสคสอะไรอย่างงี้แหละครับ กูนิ่งเลยพอไม่รู้ปุ๊บเริ่มนิ่ง อย่าหาทำถามจริงใครไปบอกพวกมึงบอกกูเป็นยางลบเอ้าทำไม่ได้เหรอ <laughs> นี่อ่ะยางลบที่แท้จริง สะอาดเกลี้ยงกระดาษที่กูถูเนี่ยเกลี้ยงคือหายไปหมดเลยนะครับมันยุ่ยปากกาแลนเซอร์ในตำนานโอเคอันนี้ยังทันนะปัจจุบันก็ยังมีโหไม่90จริงเนี่ยว่ะอย่างนี้น้องๆปัจจุบันอายุ10ขวบ20ขวบก็รู้จักกันหมดสิครับปากกานี้สร้างโลกต่อเนื่องก็คือโรคดีดที่หนีบปากกาใช่ครับ อ๋อ มานีมานะมานีเจอผีอยู่ที่ต้นตาลจำกันได้หรือเปล่าโอ้โหผมจำไม่ได้แล้วอะรู้สึกแบบแก่มากเลยเนาะปัจจุบันนี้เขายังสอนเหมือนเดิมหรือเปล่าผ่านมาแล้ว 20-30 ปีถ้ายังสอนเหมือนเดิมนี่ก็คิดเอาเองแล้วกันนะคะว่าการศึกษาไทยมันเป็นยังไงพูดตรงๆกล่องดินสออันนี้อย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะครับเอาไว้โชว์ว่ารวยแค่ไหนจากการเฟล็กกล่องดินสอแบบเป็นรถเปิดขึ้นมามีกี่ชั้นมีปากกากี่อันส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจหรอกว่าปากกาจะแพงหรือไม่แพงนะครับกล่องดินสอกูแพงไว้ก่อนห้องเรียนในตำนานทำไมเขาถึงเอารูปห้องเรียนนี้มาทุกคนผมไม่แน่ใจนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังมีนะโรงเรียนตามชนบทอะยังมีแต่ในกรุงเทพอาจจะนะอันนี้ผมคิดว่าอาจจะหายหมดแล้วอาจจะเป็นโต๊ะไอ้ที่แบบทำลายสรีระทำร้ายคนถนัดซ้ายไอ้โต๊ะที่มันมีจะงอยยื่นออกมาข้างหน้าแค่ฝั่งขวาอย่างเดียวให้พักแขนฝั่งขวาได้ซึ่งผมถนัดซ้ายผมก็จะแบบโอเค โลกนี้ไม่ยุติธรรมจริงๆเข็มขัดเป็นเข็มขัดนะครับยี่ห้อโดมอนโอ้ยผมไม่เคยใส่เลยผมใส่ยี่ห้ออะไรวะนะไม่ได้สนใจด้วยกูเรียนผ่านมาได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> มันน่าจะเก่าจริงนะหวีสับอ๋อนี่ผมเคยเห็นเพื่อนเอามาเสยใส่หัวแล้วก็แบบชึบชึบชึบอะไรสักอย่างประมาณเนี้ยครับคล้ายกับคาเรือนรางละหรือมันก็เคยเห็นรุ่นพี่หรือว่าพี่เกิดไม่ทันนะอุ้ยโอ้โหครึ่งครึ่งเลยมั้งเนี่ยแต่ว่าผมยังเด็กอยู่นะครับก็เสียใจด้วยสำหรับคนที่เข้าใจทุกอันนะแต่ก็อย่างว่านะครับทุกครั้งที่เรามาพูดเรื่องอายุแล้วก็จะบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข จำและนำเก็บไปใช้นะครับเพื่อเป็นการปลอบประโลมใจตบไหล่ตัวเองว่าเรายังไม่แก่ยังไงถ้าใครเข้าใจไม่เข้าใจยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับผมคอมเมนต์มาและก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอสนุกกับคลิปนี้ไม่ดราม่านะครับ